ก็ให้บริการดีตั้งแต่ผู้จัดการยันเซลล์
อ๋อบริการเร็วดีครับ
เร็วไหมฮะ
ห้าทุ่มยังตอบไลน์อยู่เลยนี่เป็นไงน้องแจ็ค
นี่เป็นไงแล้ว
บริการดีมาก
บริการดีพนักงานบริการเป็นไงบ้างครับ
ดีมากทุกวันนี้ติดต่อกันอยู่เลยค่ะ
นี่ ไร้กาจมาก สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Touch the Future Drive with DEEPAL นะครับกับกิจกรรมส่งมอบรถยนต์ DEEPAL ครบ ห้าสิบ คันนะครับและเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในงานนะครับว่ามีอะไรกันบ้างไปดูกันครับ และนี่ครับตอนนี้เราอยู่กับบรรยากาศในงานของ DEEPAL ทั้งสองรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น แอล โอ เซเว่น และ เอส โอ เซเว่น ถ้ามองจากมุมสูงลงมารถทุกคันที่จอดอยู่ในนี้จะเรียงคำว่า DEEPAL ครับ และนอกจากรถยนต์ทั้งสองรุ่นแล้วนะครับในงานยังมีบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับเวทีสวยๆดนตรีเพราะๆและมีลายอาหารเครื่องดื่มไว้คอยบริการลูกค้าด้วยครับ และเรามาอยู่กับซุ้มกิจกรรมนะครับที่นี่มีอะไรบ้างครับนี่
มีเป็นปลาโป่งครับ
ปลาโป่งนะฮะปลาโป่งไม่อร่อยครับปลาป๋องอร่อยกว่าฮะผมบอกเลยเฮ้ยไม่ได้และนี่นะฮะปลาป๋องขอเทสได้ไหม
ได้ครับ
และนี่คือซุ้มกิจกรรมที่มีในกิจกรรมวันนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันต่อซิว่ามีอะไรบ้างขอบคุณนะครับ อ่านอกจากซุ้มกิจกรรมนะฮะเล่นเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาเป้าและปลาป๋องซึ่งอร่อยมากนะครับเรามาดูนี่ลายอาหารนะครับผมนี่ก็จะเป็นซุ้มลายอาหารแบบนี้นะครับและมีเครื่องดื่มไว้คอยบริการลูกค้าด้วยนะฮะ เป็นยังไงมั่งขอชมหน่อยฮะ
มี
หมูย่างเส้นหมี่ผัดไทยกุ้ง
ห่อไข่
ห่อไข่เดี๋ยวนะ มามาแบบน่ารักเลยนี่นะฮะ เฮ้ยโอเค
มีอย่างอื่นด้วย
จัดไว้น่ารักมากเลยมีอะไรอีกไหม
มีค่ะของน้อง
มาเลี้ยงแถวเข้ามาหนูเอ้ย นะฮะอันนี้อะไรเนี่ย พุดดิ้งข้าวหอมอันนี้ปอเปี๊ยะไงเอ่อน่าจะขอสักสามถาดนะครับมาต่อจ้ะเฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะไข่ตุ๋นน่ารักเลยและอันนี้แซลมอนย่างเฮ้ยและนี่คือรายอาหารนะครับที่ไว้บริการลูกค้าในวันนี้นะครับไปดูกันต่อว่ามีอะไรไปจ้ะ และเดี๋ยวจะพาไปคุยกับผู้บริหารของกาแล็กกันนะครับมาเขาอยู่นี่แล้วเฮ้ย มานี่เลยฮะ สวัสดีครับผมขออนุญาตติดไมค์นิดหนึ่งฮะแม่
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับและนี่คือผู้บริหารของกาแล็กทั้งสี่สาขานะครับ นะฮะก็เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณเปิดความในใจนิดนึงครับงานกิจกรรมในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ อ๋อวันนี้นะคะพอมาถึงที่เอเชียทีคนะคะ ก็รู้สึกประทับใจมาก ๆ เลยนะคะ กับ layout การจัดแปลอักษรของรถนะคะ
อ่า
สวยมาก อืมยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลยใช่ไหมพี่เปียก
ก็เขาบอกว่ารถและรถทุกคันในนี้เนี่ยคือลูกค้ารับวันนี้ด้วย
อืม ถูกต้องค่ะยังไงต้องขอขอบพระคุณนะคะ
โอ้โห
คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ของทางกาแล็กจำนวนสิบเก้า
ฮะ
ท่านนะคะที่
เดี๋ยวก่อนนะลูกค้าของเรากี่ท่านนะฮะ
สิบเก้า ท่านค่ะวันนี้ที่เข้าร่วมงานนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะจากบริษัทกาแล็กออโตโมทีฟนะคะ
ครับผม
ที่ไว้วางใจนะคะ
อือหือ
ให้ทางบริษัทเรานะคะ ได้ดูแลน้องๆทุกคนได้ดูแลคุณลูกค้าค่ะ
อือหือ
วันนี้ก็มีงานสวยๆเนาะพี่เปียก
กิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะโอ้โหใช่
ริมแม่น้ำนี่วงเขาเรียกว่าอะไรนะ Eye of Bangkok โอเค
ชิงช้าสวรรค์ คุณฮะบ้านผมนะชิงช้าสวรรค์คุณอย่ามาอายอะไร
<laughs> ดู ขอพูดให้มันดูดีๆหน่อยได้ไหมเหมือน
อ๋อเหรอ
Eye of London อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อนะฮะ นะฮะ และนี่คือบรรยากาศในงานกับผู้บริหารสาวสวยของเรานะครับ DEEPAL Galax จ้ะ
ขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณพี่เปียกมากๆนะคะ
ขอบคุณพึ่งนะครับ สวัสดีครับ
ยังไงเดี๋ยวเรารอชมภาพบรรยากาศเนาะ
โอเค
ใช่
ไปกันครับ
บ๊ายบาย
มาครับและตอนนี้เราอยู่กับผู้บริหารของกาแล็ก คนนี้ต้องบอกว่าเป็นบอสใหญ่คุณปิงครับผม อ่า นะฮะสวัสดีครับ
ผมกำลังจะไปดู
อ่ากำลังจะไปดูก็เลยขออนุญาตติดไมค์ก่อนนะฮะ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี
ในฐานะผู้บริหารของกาแล็กนะครับคุณปิงงานนี้โอ้โหยิ่งใหญ่เหลือเกิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ คือจริงๆก็อยากจะจัดขอบคุณลูกค้าแหละ
ครับ
คือคือเราอะที่ปกติเรามีการจัดส่งมอบกันที่โชว์รูมอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเราอยากจะจัดให้เราให้ให้ลูกค้าได้เห็นหรือว่า
อ่า
public ได้เห็นนะครับว่าตอนนี้เริ่มรับรถกันแล้วงานวันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ว่าเราเริ่มส่งมอบแล้วครับ
ครับผมตอนนี้กาแล็กของเรานี่ส่งมอบไปกี่คันแล้วเนี่ย
น่าจะเกือบร้อยแล้วครับ
เกือบร้อยแล้วนะ
ร้อยแล้วครับ
และคิดว่าจบสิ้นเดือนนี้
ก็อยากจะให้ได้เยอะที่สุดแล้วครับ
<laughs> เยอะที่สุด
เพราะว่า
<laughs> เพราะเราจองมาเยอะนะครับ
จองมาเยอะสั่งรถไปเยอะด้วยครับ สั่งรถไปให้เยอะเพราะว่าจริง
อ่า
ๆ ก็คือในงานจองมาเยอะพันกว่าคัน
ครับ
ก็ตั้งใจว่าพยายามจะส่งมอบให้ได้เอ่อมกราเนี่ยให้ได้มากที่สุด คือผมคิดว่ามกราเนี่ยถ้าระดับผมว่าน่าจะได้เกือบเกือบเกือบที่ที่เราที่ลูกค้ามีอยู่นะครับ
ครับผมและนี่คือผู้บริหารหนุ่มไฟแรงสุดหล่อของเรานะครับขอบคุณคุณปิงครับผม
ครับ ครับ ครับ
อ่าไปไปกันต่อกันพวกเรา พี่วัดออกรถกับกาแล็กสาขา
สาขาวงแหวนกาญจนา
สงโอ้โหสาขาวงแหวนเนี่ยการบริการของพนักงานเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ให้บริการดีตั้งแต่ผู้จัดการยันเซลล์ก็คือถามแล้วตอบไว
อ่า
มีปัญหาอะไรก็ตอบได้หมด
บริการเร็วดีครับรวดเร็วทันใจ
เร็วไหมฮะ ไฟขายโอเคไหมครับ
ดีมากเลยครับห้าทุ่มยังตอบไลน์อยู่เลยนี่เป็นไง
อ่า นี่เป็นไงเรา การบริการเป็นไงบ้างครับ
ดีมาก น้องแจ็ค บริการดีมาก
บริการดี
ดีกว่าที่คิดค่ะที่บอกว่า
อันนี้
มันย้วยเย้ยอะไรไม่เลยอ่ะรถมันนิ่มมาก
ใช่ไหม อ่า
แล้วใช้ขนาดใช้โหมดประหยัดอ่ะมันยังพุ่งแบบขับดีมากค่ะ
ใช่ไหม
แล้วในจอนี้ดูวิดีโอได้
ครับ
ต่อวิดีโอดูได้แบบสบายรอรับลูกนี่สบายๆเลยค่ะ
นี่ไง และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดในงานนะครับ Touch the Future Drive with DEEPAL นะครับกับลูกค้าที่ออกรถ DEEPAL และรับรถทั้งหมดในงานในวันนี้นะครับกิจกรรมมากมายมีให้ลูกค้าทุกท่านนะครับและขอบคุณลูกค้ากาแล็กทุกท่านที่มารับรถในงานวันนี้นะครับและขออนุญาตฝากกาแล็กทั้งสี่สาขาไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาพระรามสองวงแหวนกาญจนาสุวินทวงศ์และสาขาระยองนะครับลูกค้าท่านใดสนใจ DEEPAL ทักกาแล็กทุกสาขาวันนี้ไปก่อนแล้วกับกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นในวันนี้นะครับ Touch the Future Drive with DEEPAL ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม